สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมนะคะ วันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2566 สุดปังเลย ถ้าดูจากในภาพงานคอนเสิร์ตปิดวิกตลาดโพแจ้ จังหวัดสมุทรสาคร FC แฟนคลับหลั่งไหลเข้ามาให้การต้อนรับ แอนอรดีเห็นแล้วปลื้มใจสุดๆ ซ้อแอนมาชุดสีชมพูน่ารักมาก เมื่อคืนซ้อแอนขึ้นเวทีประมาณ 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืน เต็มอิ่มเลยนะคะ แม่ๆทุกท่านที่มาสนุกสนานกันทั่วหน้า เมื่อเช้าแอนอรดีแฟนเพจก็ได้โพสต์ขอบคุณ FC แฟนคลับชาวสมุทรสาคร และ FC ทางไลฟ์สด โพสต์ว่าขอบพระคุณเจ้าภาพงานคอนเสิร์ตปิดวิกตลาดนัดโพแจ้ ขอบคุณพี่น้องชาวสมุทรสาครที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวทีจากทุกท่าน ไว้เจอกันใหม่นะคะ แล้วก็อีโมจิหัวใจเลิฟๆมาให้หนึ่งดวง หลังจากที่ซ้อแอนโพสต์ FC แฟนคลับต่างก็เม้นให้กำลังใจ บ้างก็บอกซ้อแอนน่ารักสุดๆเลยนะคะ เมื่อคืนเป็นอีกหนึ่งวันสนุกสนานมาก ซ้อแอนเป็นคนที่สวยมากจริงๆ ส่วนมากจะเม้นไปในทิศทางเดียวกันว่าซ้อแอนสวยน่ารักเก่งนะคะ FC แม่ๆเข้ามากดไลค์มากกว่า 4,000 กว่าไลค์ แสดงความคิดเห็นประมาณ 140 กว่าขึ้นนะคะ ตอนนี้ซ้อแอนไปงานไหนบอกได้เลยปังทุกงาน ก็ต้องขอชื่นชมซ้อแอนนะคะว่าเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งอดทนนะคะ เป็นคนเก่งน่ารัก ยังคงครองใจ FC แฟนคลับทั้งประเทศ ฝากเป็นกำลังใจให้ซ้อแอนต่อไป สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดีแฟนเพจ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจซ้อ คนใหม่เข้ามาแล้วสำคัญอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสาร ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ